สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูจิ้มจุ่มง่ายๆ สไตล์ใครๆก็เข้าครัวนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านไม่ยุ่งยากอะไรเลย ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของจิ้มจุ่มนะคะ ส่วนแรกจะเป็นส่วนของน้ำซุปค่ะ ก็จะมีน้ำเปล่า ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ใบโหระพา หอมแดงบุบ พริกแห้ง ตะไคร้ ผักชีฝรั่ง ใบมะกรูดฉีก และข่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนผสมส่วนที่สองกันค่ะ สำหรับส่วนผสมส่วนที่สองจะเป็นส่วนของน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีหัวหอมแดง ผักชีฝรั่งซอย ข้าวคั่ว น้ำตาลทราย พริกป่น ซอสปรุงรส น้ำมะนาว และจะมีส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ ที่ไว้รับประทานกับจิ้มจุ่มแล้วก็ผัก อันนี้ก็เลือกตามชอบค่ะ สำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะ ค่ะวิธีการทำจิ้มจุ่มนะคะ เราจะมาเริ่มกันจากน้ำซุปจิ้มจุ่มของเรากันก่อนนะคะ วันนี้นะคะปอใช้วิธีง่ายๆ ก็คือเป็นน้ำเปล่าเลย ไม่ได้ใช้น้ำสต๊อกนะคะ เพราะว่าจะได้ทำได้ทุกคนนะคะ ก็คืออันแรกที่เราจะใส่เนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องสมุนไพรนะคะ น้ำจิ้มจุ่มเนี่ยก็จะเป็นพวกพริกแห้งอะไรพวกนี้นะคะ แนะนำว่าพริกแห้งเนี่ยให้เอาไปคั่วก่อนนะคะ ก็พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตะไคร้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทุบให้แตกสักนิดนึงนะคะ เพื่อให้กลิ่นเขาออกมานะคะ ข่าค่ะ เช่นกันก็ทุบซะหน่อยนึงนะคะ ให้เขาแตกๆหน่อยนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ ทุบเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดค่ะ ฉีกแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ทีนี้น้ำเราเราใช้น้ำเปล่าใช่ไหมคะ ก็จะค่อนข้างจืด เราก็จะต้องปรุงรสนะคะ อันนี้ใช้ซอสปรุงรสนะคะ ทั่วไปใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตัวนี้ใช้ซอสหอยนางรมค่ะ จากนั้นเรารอให้น้ำเดือดนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ตัวน้ำซุปจิ้มจุ่มของเราง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปดูการทำน้ำจิ้มกันค่ะ ค่ะ เราจะมาทำน้ำจิ้มตัวจิ้มจุ่มกันนะคะ น้ำจิ้มตัวนี้ก็จะคล้ายๆน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็คืออันนี้ปอใช้วิธีง่ายๆ ก็คือใช้ซอสปรุงรสค่ะ ใส่ไปเลย จากนั้นก็น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ทีนี้ก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ ใส่หัวหอมแดงลงไปค่ะ หัวหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นใบผักชีฝรั่งซอยนะคะ ใส่ลงไป เรียบร้อยง่ายๆมากๆนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะจิ้มจุ่มของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ เตรียมหม้อไว้นะคะ แล้วก็ตักน้ำซุปที่เราทำนะคะ ใส่ลงไป พวกตะไคร้หรือว่าพริกอะไรพวกนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปด้วยได้นะคะ เพราะว่าจะได้เวลาต้มเนี่ยก็จะได้กลิ่นหอมออกมาอีกนะคะ ตักลงไปเลยแล้วก็ ชึบ จากนั้นมีใบโหระพานะคะ ก็ใส่โรยลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ ใบผักชีฝรั่งค่ะ โรยลงไปเพื่อให้กลิ่นหอมนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จุดไฟน้ำซุปพร้อม น้ำจิ้มพร้อม พร้อมรับประทานได้เลยนะคะ ก็จะมีเซตหมูเซตผักตามชอบนะคะ ตามแต่ใครจะชอบผักอะไรเนื้อสัตว์อะไรก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ เหมือนว่าเป็นเมนูสุขภาพเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายทานได้ที่บ้านกับครอบครัวกับเพื่อนฝูงก็ได้นะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ food travel dot ที วี ค่ะ วันนี้ปอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ